และนี่คือเรื่องราวของนกที่ทั้งน่ารัก ทั้งแปลกประหลาดที่สุดในโลกครับ นกที่ไม่เหมือนใคร และใครก็ไม่เหมือนมัน บอกเลยว่านี่ไม่ใช่นกแก้วธรรมดาธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เพราะมันทั้งบินไม่ได้ อ้วนเหมือนตุ๊กตา แถมยังชอบออกหากินตอนกลางคืนด้วย เพราะนี่คือ Kakapo นกแก้วนักรบเงียบแห่งรัตติกาลครับ Kakapo หรือชื่อเต็มๆว่า Kakapo StrigopsHabroptilus เป็นนกแก้วสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์จากนิวซีแลนด์ น้ำหนักตัวอาจมากถึง 3-4 กิโลกรัม หนักที่สุดในบรรดานกแก้วทั้งหมดครับ ต่างจากนกแก้วทั่วไป Kakapo บินไม่ได้ แต่ก็มีขนปุยๆ สีเขียวพรางตัวได้เนียนเหมือนจะใครเกาะต้นไม้ มันเลยกลายเป็นนินจาแห่งป่าที่เงียบกริบแต่ก็น่ารักสุดๆ กลางวันมันจะซ่อนตัวหลับตามพุ่มไม้ แต่พอตกกลางคืนถึงเวลาปาร์ตี้ครับ Kakapo จะออกมาเดินตกแตกแตกหาอาหาร กินเมล็ดไม้ ผลไม้ รากไม้ แล้วก็เดินเดินเดินด้วยขาสั้นๆ อ้วนๆ เห็นแล้วอยากจับไปฟัดเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้น Kakapo ถือเป็นนกที่เสี่ยงสูญพันธุ์ที่สุดในโลก เพราะเหลืออยู่เพียงไม่กี่ร้อยตัวเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่นิวซีแลนด์ต้องทำโปรเจกต์ช่วยเหลือพิเศษ ดูแลกันเหมือนลูก VIP ระดับซูเปอร์สตาร์เลยครับ